พี่มอส
หึ
ผมนัดเพื่อนไว้ตรงหน้าโรงเรียนบ้านพี่ยืมมาแตงไปได้ไหมอยากแอคเพื่อนว่ะ
ฮัลโหล
พี่มอส ไอผมไปขับรถโดนอันนี้มา มันเหมือนแบบมันชนอะไรข้างล่างอะ
ฮะ
เป็นเพราะเธอแหละเขาบอกแล้วว่าอย่าเอาของพี่เขามาเป็นไงล่ะ
ก็ใครจะไปรู้แล้วมันจะชนน่ะ
เป็นมามันก็เดือดร้อนตั้งกี่บาทแล้วเนี่ยรถเขาอะ
โอเคตอนนี้เราถึงบ้านแมมมอสแล้วนะครับผมนี่เป็นไงโอเคปะเราจะเอารถเข้าไปชน ครับพูดดิ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาพี่เขากัน
เอามาใส่เกงดิ
มันลกจังวะ
ไปดิ
ไปไหน
กินข้าวไม่ใช่หรอ
เอาใส่กางเกง ทำไมเพิ่งมา
เอาเขาบอกขับรถมาเฉยๆมา
ตั้งนมตั้งนานและต้องให้ตามหลายรอบหลายเรื่อง
แบบ เนี่ยมาก็โดนบ่นบอกแล้ววันใหม่ไม่ต้องมาเข้าใจไหม
อืม แล้วสรุปยังไงเนี่ยงานเนี่ย
พี่มอส
หึ
ผมนัดเพื่อนไว้ตรงหน้าโรงเรียนบ้านพี่
ใครอ่ะ
เพื่อนผม
หรือ
เดี๋ยว ยืมมาแตงไปได้ไหมอยากแอคเพื่อนว่ะ
ยืมจริงไหมเนี่ย
ยืมจริงอยากแอคเพื่อนว่ะจริงเลย
ขับไปตอนไหน
เนี่ยเดี๋ยวไปแล้วเนี่ย
ตอนเนี้ย
มันดึกแล้วจะไปจริงๆเหรอเธอ
มืดแล้วนะ
บ้าเราไปยืมของพี่เขาได้เหรอ
ขับเป็นดิขับเป็น
โหรถราคาตั้งกี่ล้านไฟหน้านี่แจ่มอยู่แล้ว
จู่ๆก็ไปยืมเขา
เจ้าของรถเขายังไม่ว่ามาว่าพี่ทำไมล่ะ
เธอก็เกรงใจพี่เขาหน่อย
แบบนึงเนี่ยหน้าโรงเรียนตรงนี้
ไกลเปล่า
เนี่ยหน้าโรงเรียนตรงนี้
ไม่เคยได้ขับเลยเนี่ย
โอ้ยกันนิดเดียวเองโอ้ผมขับรถมาตั้งแต่ตัวขนาดนี้
ตอนนี้ล่ะ
ยืนแล้วอะไรเนี่ย
ให้ลองก่อนให้ลองดูว่าถ้าชอบก็ค่อยไปดูเก็บตังค์ซื้อ
ได้
เนี่ยยืดเลยเหรอ
เนี่ยผมอยากลองนี่แหละว่ามีตังค์จะได้แบบซื้อไง
อ๋อนี่ลอง
แล้วก็จะไปแอคเพื่อนไง
คืนซะด้วยนะ
อ้าวอ๋อคือแล้วดีรถน้อยดีรถไม่มีดี
แนนว่าไง
ได้ไหมพี่นาย
ว่ายังไงก็ได้เนี่ยได้หมดแหละ
ว้าว แสดงไม่ได้
แต่ว่าก็ตลกอะ
ล้อเล่นเอาไปเถอะ
ฮะ
ขับไปเลย
เอากุญแจมา
ไปนานปะล่ะ
กุญแจอยู่กับหมอด่ะ
กุญแจอยู่ไหนวะ
ไม่นานเราแป๊บเดียว
เมื่อวานให้จานจ้อยขับไปอย่าง
จานจ้อยขับมาแตงด้วยเหรอเนี่ยขับมาแตงไปซื้อข้าวกินนะ
ใช่ อ้าวจี๊ดอะบอกเลยเดินลงประตูอะ
โอ้ ข้าวกินเนี่ย เออดีแล้วดีแล้ว
เอา
โอเคขอบคุณมากโอ้โหกุญแจโคตรสวยแล้วใหม่ดูดิ
เธอจะเอาจริงๆเหรอ
มันก็รถธรรมดานี่แหละ
ไม่ไงพี่เขาเพิ่งซื้อมาราคาไม่ใช่ถูก
ใช่
โอ้ยเป็นเขาก็มีประกันถ้าเป็นอะไรมา
ขับไปที่ไหนนะ
หน้าโรงเรียนเนี่ย
เออหน้าโรงเรียนใกล้ๆไม่เป็นไรหรอก
โรงเรียนตรงเนี้ยเหรอ
ใช่เจ้าของยังไม่ห่วงเลยหนูจะมาห่วงอะไรพี่
ไม่เขากลัวเธอเอาไปชนเอาไปอะไรอย่างงี้ไง
โอ้เธอพูดปากมันเป็นมงคลนะเนี่ย
เออไปไป
โอเคงั้นเดี๋ยวมานะพี่แป๊บนึง
เออ
อันนี้ฝากซื้อเป๊ปซี่ด้วยใส่แก้ว
ได้ครับ
1 hour later.
เติมขับเป็นไหมล่ะสรุป
เป็น
ฮะ
รถมันก็เกียร์ออโต้
เหรอ
ขับได้เหรอเลยแค่หน้าโรงเรียนเนี่ยถ้าเกิดไปไกลก็อันนี้
โคตรตื่นเต้นนะทุกคนขับ Mustang นะครับผมน้องๆนะครับคืออันนี้ผมสนิทกันนะครับผมเลยกล้าแบบยืมกล้าอะไรอย่างเงี้ยนี่ดูทุกคนยังกับยานอวกาศ โอ้โห อันนี้เอากล้องอีกตัวหนึ่งมาถ่ายนะอีกกล้องอีกตัวหนึ่งทิ้งไว้ในห้องนั่นแหละ <laughs> จับ reaction เขาเราโดนด่าก็คือโดนด่าเลยนะรถสวยอะทุกคนผมอยากมีแบบนี้มั่งจังเลยซื้อให้หน่อยดิ
โถเธอจะเอาตังค์จากไหน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยเดี๋ยวพี่เขาจะสงสัยเดี๋ยวผมจะไปจอดหน้าโรงเรียนนะครับแล้วก็โทรบอกพี่เขาว่าโดนชนนะครับผมไป let's go
1 hour later.
ปัง ไหนน้องมันจะไปโชว์เพื่อนไง
เอออย่างลิง
โอเคครับตอนนี้เราขับมาถึงกันแล้วนะครับทุกคนดูดิดูดิ
เอาโคตรเปรี้ยว
โอ้ยเฮ้ยขับโคตรมันนะทุกคนผมบอกเลยมันจัดอะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าโรงเรียนกับบ้านพี่มอสอะออกมาจากปากซอยอะประมาณโลนึงเลี้ยวซ้ายและคือกลัวทุกคนแบบว่าเข้าใจผิดว่าเฮ้ยแอกว่าเอารถของคนอื่นไปทำนู่นนี่อยากคนอยากขับหรือเปล่า
เอาไปอวดเพื่อนนะบอกพี่อะ <laughs> มาโทรเลย
ใช่ไหม
โทรเลย
เอ้า วันใหม่โทรมา เครื่องไหนมาตอนแรกอะ
ไม่นะ
อ๋อเหรอ
ทำไมรับสิ
ฮัลโหล
พี่มอส
ครับ
ไอผมไปขับรถโดนอันนี้มา มันเหมือนแบบมันชนอะไรข้างล่างอะ
ฮะ
ขี่รถชนอะไรไม่รู้เป็นก้อนๆอยู่ใต้ท้องเนี่ย
ชนอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่มันเป็นเหมือนก้อนหินอะ
มันแตกเลยเหรอ
ใช่พี่มันมีข้างล่างแบบมันชนนิดนึงผมไม่รู้ว่ามันแตกหรือเปล่าแต่น่าจะแตกอะชนแรงอยู่เหมือนก้อนดินอะ
หรอไม่มันแตกข้างในหรือว่าข้างหน้ารถเลย
ไม่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนตรงไหน
จะได้ออกไปดู
หน้าโรงเรียนนะพี่
ออกไปดูเดี๋ยว
จริงปะเนี่ย
อ๋อจอดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วมันขับได้ไหมมันติดบังโคลนบ้างปะ
น่าจะติดนะพี่เพราะมันแรงมากเลย
งานเข้าแล้ว
ออกไปดูดิ
อ๋อเหรอ
โอเคพี่ไปแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ครับครับ
โอเค
ไปดูมันดิ หายแล้ว ชนซะแล้วอ่ะ
อ๋อโคตรเฮี้ยครับทุกคน
เอาจริงอะใจพี่มอสก็อยากโกรธแหละแต่แบบ
พี่มอสเขาเป็นคนที่แบบใจเย็นอยู่แล้ว
ใจเย็นแต่ใจจริงก็ชิบหาย
แต่ใจจริงๆแบบเอารถกูไปทำอะไรเนี่ย
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะจะเอากล้องไปตั้งฝั่งนู้นนะคะทุกคนเพื่อดู react ของพี่มอสนะคะ
เดี๋ยวจะพาพี่มอสเดินวนดูรอบรถเลยว่าไม่รู้ว่าตรงไหนไม่รู้ว่าตรงไหน
เอาสิเอาสิ ไปตั้งกล้องค่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ที่ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปตรงนู้นครับ ข้างหน้าเนี่ยพี่ มันเสียงมันข้างใต้อ่ะเสียงมันแบบมันมีอะไรข้างใต้อ่ะ
ข้างล่างเหรอ
ใช่มันชนมันก้อนใหญ่มากเลยเมื่อกี้
ตรงไหนวะ
มันเหมือนเสียงอะไรแตกอ่ะฝั่งนี้หรือเปล่าวะ
หนูว่าไม่แน่ใจขับมามันดังกึ้ง
โอ้เครียดเลยผม
มันแตกตรงไหนวะข้างในเหรอ
น่าจะข้างในอะพี่ผมใส่เกียร์ดีแล้วมันไม่เดินหน้า
เหรอ มันติดเหรอ ไหนวะ
ผมกลัวมันจะเป็นข้างใต้ดิ เออเดา
เห็นปะ
ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมซ่อมให้ก็ได้พี่
เอาไปจอดบ้านก่อนไหม
เออตรงนี้มันอาจจะมืดไปที่บ้านไหมล่ะมันขับได้ใช่ไหม
เออไปจอด มองไปขับเลย
มันอาจจะลากไปข้างหลังก็ได้เธอพาพี่ไปเขาไปดู
ข้างหลังมีปะลองดูข้างหลังดิพี่
ไหนชนตรงไหนวะ
แต่ที่รู้ว่ามันไปไม่ได้คือแบบคนปึ้งแล้วมันจอดมันต้องจอดกับที่เลยอะพี่
ชั่วโมงนี้นะคะ ถ้าใครเบื่อๆนะคะ มาหาเล่นเกมด้วยกันไหมคะ ที่นี่นะคะมีสาวบิกินี่มาให้ลุ้นด้วย ถ้าใครนะคะ คอเกมเสี่ยงดวงนะคะ ห้ามพลาดบอกเลย มีครบทุกเกมเลือกเล่นได้ภาพสวยสุดๆ add กันไปเลยนะคะที่ @ufasexy นะคะ เป็นระบบ auto แอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมงบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ถ้าบอกว่ามาจากช่อง Newday นะคะ รับเครดิตทันทีฟรี 20%นะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อย่าลืม add ไปที่ @ufasexy นะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะคะทุกคน รีบสมัครกันเข้าไปเลยนะคะ โปรแค่เดือนนี้เท่านั้นนะ
ไม่ไปฉายดิ
อะ
ฝั่งนี้มันก็ไม่มีด้วย
มันเป็นก้อนใหญ่ๆพี่แล้วผมขี่มาแล้วชนเลยอะ
ทำไมมันหาไม่เห็นว่ามันก้อนใหญ่มากเลยนะเว้ยตอนที่เราชนอะ
ใหญ่มาก
มันแบบบึ้มเลยอะ
ไอ้นี่ เดี๋ยวรถมาโทรหาพี่กายดิว่ารถแถวเนี้ยมีรถลากเปล่าเพราะว่าบ้านเราอยู่แค่นี้เราจะได้ไปดูไงเพราะว่าถ้าไงอะเดี๋ยวช่างจะได้มาดูให้เราว่ามันเป็นอะไร โทรหาพี่กายดิแถวนี้มันมีรถลากเปล่าอะ
เขาก็บอกเธอแล้วว่าอย่าเอาของพี่เขามา
แล้วลองขับดูก่อนก็ได้มั้งลองไหม
ขับไม่ได
มันขั้บไม่ได้พี่มันเข้าเกียร์ไม่ได้
โทรหาพี่กายดิ
เป็นเพราะเธอแหละเขาบอกแล้วว่าอย่าเอาของพี่เขามาเป็นไงล่ะ
ก็ใครจะไปรู้แล้วมันจะชนนะ
เป็นมามันก็เดือดร้อนตั้งกี่บาทแล้วเนี่ยรถเขาอะ
เครียดเลยผมพี่
ไม่เป็นไรหรอกพี่ว่าถ้าคนไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวเราค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมอันนั้นให้ก็ได้พี่หรือ
นั่นใหม่ ไหลดูก่อนอาจจะไม่แตกมากก็ได้เพราะเข้าประกันได้ไงประกันที่ชั้นหนึ่งดีคนไม่เป็นไรก็ดีนะมันไม่แรง
นั่น แล้วขับรถไปเรียกพี่กาก่อน
งั้น
ให้พี่กาหา
ก็เอาง่ายๆเลยพี่เดี๋ยวผมไปเก็บกล้องแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ขับกลับพร้อมกันเลยเดี๋ยวผมไปเก็บกล้องแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวก็ขับกลับพร้อมกันเลย มันไม่เร็วๆดิ <laughs> หยอกเลย หยอกเล่นเฉยๆไม่แน่เมื่อกี้จะโทรหาใคร
ก่อนพี่กายดิ
อันนี้ก็มาแกล้งแย้งเล่นเฉยๆต้อนรับรถใหม่ไงต้อนรับรถใหม่
โอ้โหดื้อๆเดือดๆเนี่ยนะ
ที่หลังไม่ต้องคิดจะมาหาอีกเลยนะ
นะโดนได้อีก
มันแกล้งจริงเปล่า ชนจริง
ชนจริงแล้วก็แกล้งอ่ะ
อันนี้คือแกล้งใช่ไหม
ใช่
แพง
เออสบายใจขึ้นหน่อยเออสบายใจขึ้นหน่อย
ไม่ต้องคุยกับมันนะ
ขับมอเตอร์ไซค์กลับไปดิผมจะขับมาแตง
ให้กลับให้ขับมอเตอร์ไซค์กลับกันเลยงั้นอ่ะ ใจพี่ก็แบบรู้สึกว่าซ่อมยาวแน่ซื้อมาไม่ได้ขับแน่อะไรเงี้ย
หน้าไปไก่ต้มเลยแต่ละคนอะ
หน้าเสียหมดแล้ว
ไอเราก็แบบพยายามหาจุดแบบยังไงเอ้า
ไอ้นี่ก็แบบเฮ้ยหมอไปดูนี่ดูน้องดินั่นน่ะ
แล้วไงคืออะไร
พูดอยู่นั่นเนี่ยเอา
อะไรวะ ไปไหน ขับมอไซค์ไปดิ
อะไร
ขับมอไซค์ไป
ไม่เอา บอกว่าขับไม่ได้ไม่ใช่รื้อรถอะ
เออน่าเห็นไหมเสียงมันก็แก๊ก
ไหนมันก็แก๊กก็แก๊กเห็นไหม
ไปแล้วบ๊ายบายกด unfollow มันเลยทุกคน อย่าไปกดติดตามพวกนี้มันร้าย เบิ้ล
เนี่ย คืออะไร เรา
นี่ไง
เอา
อ่ะแล้วเราอ่ะ
ไอ้เหี้ย อันนี้แกล้งเขาแกล้งคืนใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะจะรู้ก็ ไปกลับบ้าน
ไอ้เหี้ยเนี่ยคันนี้แหละเหมาะกับเราสุดแล้ว <laughs> มาแตงไม่เหมาะหรอกแล้วขี่กลับหนีซะด้วยนะโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอย่าดราม่านะครับเพราะว่าพี่เขากับผมคือสนิทกันมากนะครับผม
บ๊ายบาย
5 minutes later.
ทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านพี่มอสแล้วเขาจะโกรธจริงไหมไปถามมันดิ ไอ้แนน
อะไร
โกรธจริงวะเนี่ย
ไม่ต้องมาพูดเลยที่คิดว่าจะได้ไปซ่อมจริงและใจหายหมด
แนนเชื่อคนง่ายด้วย
ขอโทษ เดี๋ยวซื้อทุเรียนมาเลี้ยง
ไม่
ซื้อทุเรียนมาเลี้ยงน่ะ
จริงว่าเหอะ
ชอบแกล้งจริงจังแม่งเราก็เชื่อไปดิ
จริง ไม่เอาทุเรียนมาให้แล้วไง
ชอบเล่นอะไร
โอเคครับทุกคนก็แล้วแต่นะครับจะโกรธก็โกรธไปเถอะผมไม่สนใจหรอกนะครับ
เออกลับบ้านไปเลย
แล้วแต่ครับผมง้อได้แค่นี้แหละครับ
กลับบ้านไปเลย
ว่าแล้วร้อยวันพันปีมันไม่เคยยืมรถไป
เราไม่แปลกใจเลยนะ
ก็ไม่อยากไปแล้วเกรงใจอยู่
ก็อยากไปอวดเพื่อนนะครับผมไม่ได้จะไม่หายโกรธกันแล้วแต่นะครับผมก็แค่นี้แหละผมไม่ต้องกินนะทุเรียนนะ
ไม่กิน
อยากให้เห็นในคลิปต่อไปนะ
ไม่กินหรอกไม่อยากกินหรอก
อยากให้เห็นในคลิปต่อไปแล้วกัน
ไม่เห็นหรอกไม่อยากให้เห็นหรอก
โอเค โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะ
Everybody shake it, baby.